สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีพฤษภนะคะ เรามาดูซิว่าช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้แหละที่ท่านเข้ามารับชม มีเรื่องอะไรที่ชาวราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังบ้าง เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภคุณจะต้องระมัดระวังอะไร มีเรื่องอะไรต้องระมัดระวังชาวราศีพฤษภค่ะ Hermit ต้อง ระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง บางสิ่งบางอย่างเกิดความ ความเข้าใจ ในตัวเองมากขึ้น หรือกำลังสะท้อนให้คุณเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันนอกเหนือการควบคุมของตัวเอง จะเกิดเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของของความ รับรู้อะไรบางอย่างได้ หรือว่าอาจจะเป็นการ เหมือนเป็น ความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะ ความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอะไรที่มันทำให้คุณต้อง ต้องปลดปล่อยปล่อยวางกับบางเรื่องที่ที่มันยากที่จะควบคุมกับสิ่งรอบตัว หรือว่าอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างของตัวเอง อารมณ์อะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าดิ่งดาวมากเกินไป อารมณ์อะไรบางอย่างที่มันรู้สึกลึกลับซับซ้อน หรือว่าอะไรที่คุณกำลังตามหา มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องตามหาอะไรบางอย่างกับตัวเอง ความสุขของคุณ ความเงียบสงบในตัวตนของคุณ อาจจะต้องออกไปหาธรรมชาติ ออกไปหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่ง เหมือนกับว่าคุณกำลังรออะไรสิ่งที่ คุณกำลังตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างของความรู้สึกของตัวเองอยู่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ อืม มันหมายถึงว่า ระมัดระวัง ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์สุดๆเลยนะคะ อารมณ์ความ ความรู้สึกนึกคิดตัวเอง การเก็บอะไรไว้กับตัวเอง เอ่อ ความวิตกกังวล ความเจ็บ ความเสียใจ ความเศร้า หรือว่าความคิดมาก เป็นกังวล หรือว่าคลุมเครืออะไรบางอย่างภายในตัวเอง แล้วก็ สุขภาพนะคะ ที่ต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่จะต้องใส่ใจ เรื่องของหัวใจของเรา สุขภาพที่เราอาจจะทำงานหนักเกินไป อยู่ที่เดิมๆมากเกินไป เลือดไม่สูบฉีดหัวใจ ถึงเวลาที่ต้องออกไปวิ่งออกกำลังกาย cardio อะไรบางอย่างนะ เพื่อเผาผลาญ เพื่อที่จะทำให้เลือดสูบฉีดหัวใจ หรือว่าอาจจะออกไปสู่ธรรมชาติ ให้ธรรมชาติฮีลใจ ฮีลความรู้สึกความเครียดปล่อยวาง หาที่ระบายนะคะ ตามหาความสุขความสงบให้กับตัวตนของคุณ ฮีลใจของตัวเองให้มากๆ แล้วก็ความเครียดความคิดมาก ความกังวลอะไรบางอย่างลึกๆภายในสะสม ทำให้เกิดการเรื้อรังนะคะ เกิดการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังค่ะ แล้วก็เรื่องราวอะไรที่มันสะท้อนเกี่ยวกับเก่าๆ ที่มันเจ็บและเสียใจ แล้วมันเจ็บปวดมากๆเลย มันถึงเวลาที่คุณจะตัดจบสิ่งนั้นไปแล้ว เพราะว่านี่คือ Knight of Wands ค่ะ อัศวินไม้เท้า ผู้ซึ่งมีไฟมีพลังที่คุณกำลังได้เผชิญสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเข้ามา คุณกำลังได้ชนะในทุกเรื่องในสิ่งที่คุณต้องการ คุณกำลังได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ แล้วคุณก็ก้าวข้ามผ่านมันมาแล้ว แน่นอนมันมีอะไรที่อาจจะเข้ามาทำให้คุณคิด วิตกกังวลทบทวน แต่คุณสามารถชนะมันได้ คุณสามารถชนะมันได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเข้มแข็ง แล้วก็ล้าน ล้านเปอร์เซ็นต์มากๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตาม คุณกำลังก้าวเข้าสู่อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่และทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมอีกนะคะ จงหาพลังให้กับตัวคุณเอง จงหาแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเอง จงสร้างสีสันใหม่ๆให้ตัวคุณเองค่ะ ชาวราศีพฤษภ สี่เหรียญระวังเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ บางอย่างที่จะต้องเขียมกับตัวเองไว้นะคะ วางแผนให้ดีๆการงานการเงินแล้วก็ชีวิตที่คุณต้องการ วางแผนปรับสมดุล balance เกี่ยวกับสุขภาพ การเดินทางการงานแล้วก็ สุขภาพหรือว่าในด้านอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามเหมือนกับว่ามันจะต้องแบบใส่ใจสักทีนึง การงานการเงินสุขภาพชีวิต ความรักชีวิตก็คือความรักการบริหารอะไรบางอย่างใหม่ๆที่คุณจะต้องทำ เพราะว่าอะไรเดิมๆซ้ำๆมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อ รู้สึกนอยในช่วงนี้เช่นกันนะคะ อาจจะต้องหาเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น คิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองมากขึ้นนะคะ แปดเหรียญ แล้วก็สิบเหรียญค่ะ มีรายรับเข้ามา ก็ต้องมีรายจ่ายออกไปนะคะ มีอะไรที่คุณจะต้องอดทนไว้ คือคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบ ได้ ได้สร้างสิ่งที่ได้เงินก้อนใหญ่มา ได้อสังหาก้อนใหญ่มา นี่คือเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่คุณกำลังมองมองไว้ กำลังวางแผนไว้นะคะ อดใจรอหน่อยกับสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าไม่ขยันขันแข็ง ไม่ตัดรายจ่าย เพิ่มรายรับเข้ามา คุณจะมีเงินก้อนได้ไง คุณจะมีสิบเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวยได้ยังไง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จัดการอะไรได้จัดการนะคะ แล้วก็คือพลังขยันขันแข็งเรื่องของการทำงานทำเงินขึ้นมา คุณจะได้รับความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องโฟกัส อะไรที่รู้สึกว่าเป็นความรักอาจจะต้องปล่อยวางไว้ก่อน อะไรที่ยังไม่ใช่นอกเหนือกับสิ่งที่เรา control ปล่อยวางตัดจบวางตรงนั้นเลย สิ่งที่โฟกัสคือการเงินแล้วก็การงานนะคะ ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยของชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาหยิบยืมเงินใครที่เข้ามา พูดคุยอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่ ต้องบอกเลยคือตระหนักในเรื่องของความเป็นจริงให้มากๆนะคะ เพราะว่าอารมณ์ความอ่อนไหวหวั่นไหวบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าตระหนักในหลักความในหลักการแล้วก็ความเป็นจริงจะทำให้คุณเข้าใจแล้วก็รู้ว่าใคร ใครคือคนที่ใช่ไม่ใช่ หรือว่าใครที่เข้ามาหลอกลวงยืมเงินเรา หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับการเงิน หรือว่าความรักบางสิ่งอย่างที่เข้ามาหลอกล่อ เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายค่ะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ แล้วก็เรื่องการเงินไม่เข้าใครออกใคร เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังทบทวนให้ดีนะคะ รายจ่ายรายรับหรือว่าการล่อใจแบบซื้อของขวัญให้ตัวเองมากเกินไป หรือว่าทุ่มเทให้กับตัวเองมากเกินไปแบบทำให้กระเป๋าฉีกได้ก็ต้องระวังเรื่องของการเงินให้ดีเช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภค่ะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ